สิงโตปราชญาค่ะเข้าพิธีอุปสมบทบวชทดแทนผู้มีพระคุณ ฉายาทางธรรม ปราชโญ ก่อนหน้านี้นะคะนักแสดงหนุ่มอย่างสิงโตปราชญาเรืองโรจน์นะคะ ได้เดินสายขอขมาลาบวชกับผู้ใหญ่ที่นับถือ และเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ สิงโตนะคะได้โพสต์ภาพตัวเองและก็คุณพ่อ พร้อมระบุข้อความกับลาอุปสมบท และแจ้งรายละเอียดไว้ว่า ข้าพเจ้านายปรัชญาเรืองโรจน์ขอกราบลาอุปสมบทแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ วันที่ 22 ตุลาคม 2564 กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อละซึ่งเวรภัยต่อกันและกัน และเพื่อประโยชน์ต่อการเข้าสู่สมณธรรมของข้าพเจ้า เนื่องจากด้วยเวลาอันจำกัด และสภาพสถานการณ์ปัจจุบัน ต้องขออภัยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ภายในงานจะปราศจากงานรื่นเริง และการจัดเลี้ยงขออภัยหากมิได้เรียนเชิญด้วยตัวเอง และเช้าวันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ สิงโตปราชญาค่ะ เข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดผานิตาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โดยปลงผมเมื่อเวลา 8 โมงเช้า และเข้าโบสถ์ประกอบพิธีอุปสมบทเวลา 9:30 น.รับฉายาทางธรรม ปราชโญ แปลว่า ผู้รู้ ผู้มีปัญญา ด้านสิงโตค่ะได้เปิดใจก่อนเข้าพิธีนะคะ บอกว่าตั้งใจจะบวชตั้งแต่อายุ 21 ปีแล้ว แต่เลื่อนมา 5 ปี แล้วพอเรียนจบทุกอย่างลงตัว เลยตัดสินใจบวชทันที และแจ้งให้คุณพ่อทราบ ส่วนคุณแม่ตนก็ตั้งใจอธิษฐานให้รับรู้และคุ้มครองด้วย ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการสึก ต้องรอพระอาจารย์แจ้งอีกที ซึ่งการบวชครั้งนี้ตนตั้งใจศึกษาพระธรรม และตัดการเล่นโซเชียลเด็ดขาด ขอบคุณแฟนๆที่ร่วมอนุโมทนาบุญ ส่งเหรียญโปรยทานมาให้จำนวนเยอะมาก ตนอาจจะใช้ไม่หมด จึงขอนำไปแบ่งปัน ให้ผู้ที่จะเข้าพิธีอุปสมบทรายอื่นๆด้วย การบวชครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายในชีวิตที่วางไว้กับการเรียนต่อต่างประเทศค่ะ